สวัสดีค่ะทุกคนก็อยู่กับต๊อไปเรื่อยนะคะ วันนี้ต๊ออยากจะพาทุกคนเนี่ยมาทำงานกับต๊อนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยต๊อเนี่ยจะมา casting งาน คลิปที่แล้วเนี่ยต๊อได้แต่งหน้าในการ cast งานมาฝากแล้วใช่ไหมคะ ส่วนวันนี้ต๊อก็จะพาทุกคนมาดูว่า เวลาที่เรามา casting เนี่ยเราจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ
มาถึงแล้วเราก็จะต้องกรอกประวัตินักแสดงแบบนี้ การกรอกประวัตินักแสดงนะคะ นอกจากชื่ออายุส่วนสูงน้ำหนักที่สำคัญแล้วนะ สิ่งที่สำคัญต่อไปก็คือเราต้องกรอกว่าเราเคยผ่านผลงานโฆษณาอะไรมาบ้างแล้ว แล้วผ่านผลงานโฆษณาที่ใกล้เคียงหรือว่าเป็นผลิตภัณฑ์คู่แข่งกับที่เรามา casting ด้วยหรือเปล่า เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเราได้แสดงพวกนั้นไปแล้วเนี่ยเราก็จะไม่ได้ cast นะคะ ลูกค้าเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะซีเรียสนะ กรอกเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาใบอันเนี้ยไปให้พี่เขานะคะ แล้วก็รอเขาเรียกแต่งหน้าทำผมแล้วก็แต่งตัวค่ะ
แต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ นี่เดี๋ยว เราไปนั่งรอเพื่อที่จะเข้าห้อง cast กันค่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนตอนนี้ต่อก็ casting งานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รอผลนะคะ ใช้เวลา casting ไปก็มาตั้งแต่ 10:50 ก่อน 11 โมง ตอนนี้เลิก 2:19 ประมาณ 3 ชั่วโมงครึ่งนะที่รอ cast งาน ถือว่าไม่ได้ช้าหรือว่าไม่ได้เร็วนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้เขาค่อนข้าง cast หลายบทคนมันก็เลยจะเยอะนะคะอ่ะนี่ค่ะก็เป็น 1 วันนะคะกับการ cast งานของเต๊าะนะคะ คลิปหน้าเนี่ยเต๊าะจะไปทำอะไรจะพาไปไหนนะคะ อย่าลืมติดตามค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย ช่วยกันภาวนาให้เต๊าะได้งานด้วยนะ <laughs>